หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิประบุว่าเป็นกำนันในจังหวัดจันทบุรีครับเหมือนกับว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแต่งานนี้เจ้าตัวเปิดหน้าสู้เลยอยากให้ฟังคำชี้แจงจากผมด้วยก่อนอื่นไปย้อนดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนครับ
มึงออกไปออกมาออกมานอกพื้นที่มา
ไอหมา
เป็นไง
ใจเย็นนี่
ก็กูมันเมามันมองหน้ากูมองมากูถามเฮ้ยมึงมองหน้ามีปัญหาอะไร ก็มันไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหาแต่นี่มึงมาถามกู เหมือนกับกูเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนว่าใครถามใคร
กูอะเมาเหล้ามาเจอสี่แยกกูไม่รู้ว่าใคร
ไอ้ตรงสี่แยกอะ เออ
แล้วกูก็ไปดู
นี่ฮะกำนันนะถือปืนด้วยที่วงกลมไว้
อืม
ห้อยพระเต็มเลยเนี่ยนะครับเนี่ยมีพฤติกรรมที่ใครๆดูคลิปนี้แล้วก็เป็นเชิงลบมองลบกับกำนันคนนี้นะว่าเหมือนหาเรื่องลูกบ้านถือปืนแถมยังกลางอีกต่างหากเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
รีเทริน์ part เจ็ด ได้โพสต์ครับว่าปืนผาหน้าไม้พกออกมาในที่สาธารณะมันอันตรายนะคะกำนันมีเหตุอะไรถึงนะมีการพกแล้วก็แสดงอากัปกิริยาแบบเนี้ยผู้ร้องเรียนเนี่ยระบุว่าเป็นกำนันตำบลเกาะเปิดกลางเอาปืนขึ้นลำข่มขู่ลูกบ้านจันทบุรีครับ
รู้แบบนี้แล้วผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะคะที่อำเภอแหลมสิงห์จันทบุรีก็ไปถามชาวบ้านหลายคนเลย ชาวบ้านตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดนะคุณกายคุณผู้ชมกำนันคนนี้เป็นคนดีกลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละมาหาเรื่องก่อนอย่างนายอุทัยที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวผมเองเนี่ย
ผมเห็นน้อง
คงทนไม่ได้เหมือนกำนันนี่แหละฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ
มันยืนอยู่คนเดียว แล้วผมก็เลยเดินไปคุย
แล้วปกติกำนันเขามีนิสัยเกเรเหรอ
เขาไม่เห็นเคยเกเรที่ไหนนอกจากใครมันนั่นเขาเนี่ย
ไม่อะเขาไม่เห็นเกที่ไหนเลย
อืมมาหาเรื่องเขา
ผมก็ไม่รู้เรื่องราวว่าเขาไปมองหน้ากันตั้งตอนไหน
อ่า
อืม
แต่มันมาถามอย่างเงี้ยเป็นผมผมก็ยั่วนะ
อ่าอ่า
แบบถามแบบหาเรื่องอ่ะ
กำนันน่ะเขาก็เป็นคนดีเขาก็ช่วยเหลือประชาชนมาตลอดแหละอ่าแต่เรื่องวัดเรื่องวามีปัญหาอะไรกำนันเขาก็ช่วยหมดอืมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคย
กำนัน
มีอะไรความความเดือดร้อนอะไรให้หมู่หมู่บ้านอะไรอ่ะ
ชาวบ้านทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ค่ะ
กำนันเป็นคนดีช่วยเหลือผู้คนนะครับไปถามเจ้าตัวกันหน่อยครับวันนี้กำนันตำบลเกาะเปิดนายมงคลโชคดีวัฒนาคนในคลิปเปิดหน้าเลยแล้วก็ขอพื้นที่ชี้แจงด้วยมาฟังให้ชัดๆเลยเป็นอย่างไรคือก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ก่อนคุณปุ้งคุณผู้ชม
ค่ะ
มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันจนมีคนบาดเจ็บสาหัสก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้กำนันมงคลเนี่ยขับรถตรวจในหมู่บ้านประมาณห้าทุ่ม
อืม
แล้วเห็นคนสองคนเนี่ยเดินถอดเสื้อเลยตรงใกล้กับจุดที่เกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันพอกำนันเข้าไปถามเฮ้ยทำอะไรกัน
เออ
หลังจากที่ถามเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนจ้องหน้ากำนัน
ค่ะ
กำนันก็ถามว่าเฮ้ยมึงติดใจอะไรกูเนี่ยอ่าหลังจากนั้นเวลาผ่านไปจนเมื่อวานตอนเย็นกำนันไปนั่งอยู่นะครับนะไปนั่งอยู่แล้วทีนี้ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเข้ามาหาเรื่องลักษณะเหมือนกับว่าตั้งใจถ่ายคลิปเลยแล้วก็นำคลิปนี้ไปเผยแพร่ทำให้กำนันเสียหายครับ
ขอชี้แจงฮะอย่าเพิ่งไปเชื่อเหตุการณ์สั้นๆนะครับ เรื่องก่อนหน้ามันมีมาแล้วห้าทุ่มผมขับรถออกมาตรวจ ผมจะเลี้ยวฝาก็เลยเห็นบุคคลสองคนถอดเสื้อ ตรงตรงตรงที่เกิดเหตุทำร้ายร่างกายกัน ผมก็เลยเลี้ยวซ้ายไปถาม ว่าเฮ้ยทำอะไรกัน พอถามเสร็จ เขายืนจ้องหน้าผม ผมก็ถามว่าเฮ้ยมึงติดใจอะไรกูเนี่ย อ่าแล้วก็เขาก็เฉยผมก็กลับมา
นี่คุณผู้ชมอ้าวน้องกายคะฟังกำนันชี้แจงแบบนี้แล้วอยากจะฟังคนก่อเหตุคู่กรณีกำนันน่ะเขาว่ายังไง
ไปเจอตัวเหมือนกันชื่อว่านายเน็ตครับนายเน็ตเนี่ยเขาก็ยอมรับว่ากำนันไม่ได้ยิงปืนขู่นะคือกำนันเนี่ยใช้มือจับด้ามปืนแล้วไม่ได้เอาปืนมาจ่อผมด้วยเพียงแค่แกว่งไปแกว่งมาเท่านั้นเองแล้ววันที่มีปากเสียงกันเนี่ยนะครับวันนั้นนายเน็ตบอกว่าผมเนี่ยไปดักพบกับครูแป้นกลางดึกพอกำนันขี่รถมาถึงเนี่ยก็ตะโกนถามผมว่ามึงมองหน้ากูข้องใจอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับนายเน็ตก็ยอมรับเลยว่าเอาจริงนะพี่ผมมาผูกใจเจ็บเลยอ่ะจากคำพูดของกำนันน่ะนะครับพอขี่รถมาซื้อของที่ร้านค้าเอ้าไปเจอกำนันนั่งอยู่ก็เลยมีปากเสียงกันตามคลิปครับ
เจอนะ อืมก็ฟังทั้งสองมุมว่าเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ